สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
วันนี้เราไปไหนกัน
ยินดีต้อนรับก่อน
อ๋อยังยินดีต้อนรับกันด้วยเหรอ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอเค
Automobilia
โอเคครับ
นะครับ วันนี้ฮะ one day trip แบบด่วนๆเพื่อนเพิ่งทักมาเมื่อวาน วันนี้จัดทริปไปกันแล้วครับโอเควันนี้เราไป one day trip เขาใหญ่
ใช่เราจะไป one day trip เขาใหญ่แล้วก็เขาบอกว่าถนน M6 เพิ่งเปิด
เออ
ได้ไม่นาน
มันเป็นท่อนใหม่จริงๆ M6 อะเปิดมาสักพักแล้ว มันจะเป็นท่อนสั้นข้างหลัง
ท่อนสั้น อ่า
ตอนนี้มันเปิดบางปะอิน
อ่า
เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราขึ้นทางด่วนลงบางปะอินต่อ M6 เลย
ต่อ M6 เลยแล้วเราก็จะถึงเขาใหญ่ในเวลาที่ดีขึ้น
อ่ะ
ไหนดีขึ้น
กี่นาที
<laughs> ไม่อยากได้เรียกชั่วโมงอ่ะ
ไม่อยากให้เลยโอ้โห หนักแล้วหนักแล้ว โอเค เดี๋ยวนี้ไปดูกันนะว่าเราจะวิ่งกี่ชั่วโมง
ครับก็คือเดี๋ยวเราขึ้นไปไม่ได้ทำความเร็วอะไรมากมายก็วิ่งตามกฎหมายกำหนดนั่นแหละ120 ไมล์
กฎหมายออโตบาน
<laughs> 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปกันชิวๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปพบกันหนุกแน่
ไป
ครบละครบละ
พร้อม
ไปเลยไปเลย
โอเค ไปกันชิวๆนี้ นะครับมาทุกคนมาครบแล้วขาดพี่แคนนะ Defender 130 เพราะว่า เขามีเทรลเลอร์ลากรถ Light weight ไปคันหนึ่ง
ได้ไปเลยครับ
นะครับ โอเคฮะไปกันเรื่อยๆครับไปกันต่อ ไปดูกันครับว่าวันนี้เรา มีใครกินข้าวลิงหรือเปล่าโอเคแต่ที่แน่ๆอย่าเป็นเราแล้วกันนะ คันข้างหน้าเรานะครับก็เป็น Porsche Boxster 986นะแต่คันนี้น่าจะเป็น Boxster S ด้วยนะครับเข้าอยู่ในหมวดของคลาสสิกเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ชอบมากนะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็จะมี แบบนี้เหมือนกันแต่เป็น 911 เป็น 996 ก็จะออกมาขอบกันนะครับ ก็เป็นรุ่นที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจน โอเคครับทุกคน วันนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ มาเติมคาเฟอีนช่วงบ่ายตะกี้เราไปกินข้าวละ มาเติมช่วงบ่ายหน่อย ร้าน HOL Specialty Coffee Roaster นะ อ่านยากด้วย โอเคครับ ไปดู line up กัน line up ของเราวันนี้ นี่ <coughs> คันแรกก่อนเลยเป็น MX-5 ND
เมียต้า
ตัวนี้ เมียต้าเหรอ
เออเอ้ยเมียต้าปะเขาเรียกเมียต้ากันหมดปะ
อ๋อไอ เมียของไอต้านะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่ญี่ปุ่นน่าจะเมียต้านะ
เออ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 
แต่บ้านเราก็เรียก MX-5 นี่แหละ
ใช่
คันนี้ก็ lightweight ดูเบาะ Recaro
ผมมาดูเบาะดิมาดูเบาะให้กล้องพามาดู
ดูเบาะ กล้องมาดูเบาะ
เบาะนี่คือเป็นตัวแบบตัว lightweight
จริง
แล้วเขาขี่มุดมุดมาใช้ได้อยู่นะ เนี่ย
มุดมุดมาเหี้ยตามไม่ทันเลย
<laughs> แต่ก็ดูเขาดูเหมือนแบบรถเดิมๆนิดนึงนะแต่ว่าล้อเนี่ยไม่แน่ใจนะ
ล้อเล
ล้อเนี่ยไม่น่าเดิมใช่แล้วก็มีเบรกหน้าแอบมานิดนึง
ใช่ ใช่
ก็เฟี้ยวครับ
หลังคาจริงๆอ่ะไม่ใช่สีดำเป็นสีกรม
อืม
matching เนี้ยผมว่าสวย
วิ่งดีอาจจะไม่ได้แบบแรงมากมายแต่ว่า handling ดีเลี้ยวดี
ใช่ผม confirm ผมขับในเกมประจำ
ในเกม
โคตรดี ต่อไปครับนี่
<laughs> นี่คือไอตัวโวยวาย
มา ตัวโวยวาย
เสียงอย่างดัง
E93 E93 M3 คันนี้ก็
E93
V8 เสียงโคตรลั่นดังแต่ท่อ
ล้อไม่หมุน
หมุนนิดนึงหมุนหน่อยหมุนหน่อย
เมื่อเช้าเขาน่าจะด่าพ่อมาทั้งถนนเสียงดังมาก
คันนี้ต่อภาษีสองใบด้วยนะ
<laughs> ต่ออนาคตไปเลย
คันนี้ก็สวยนะก็ใครสนใจติดต่อโทรมาได้เลย
เออมีราคาพิเศษ
นี่ให้อะไรบ้างนะล้อ BBS ตัวนี้เป็นตัวล้อ Forge by Dura มันคือแม่งเบามากนิ้วเดียวแม่งยกได้เลย แล้วก็เบรก Brembo GT แท้
นิ้วเดียวนี่เป็นนิ้วไหน
นิ้วตีน นิ้วมือนิ้วชี้
อ๋อ โอเคโอเคแล้วก็ Brembo หน้าหกหลังสี่
ให้ไปเลย อันนี้เพิ่งบิ้วมาแบบใหม่
ใช่
100% อ่ะ
ใช่
คือน้ำมันลูกสูบ จานผ้า
แต่หลังจากวันนี้เก่าละ
เก่าแล้ว ยังไม่เก่าวิ่งไม่ถึง1,000 โลเลย
น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนด้วย
น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยน
ใช่น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยน
อีกอย่างหนึ่งท่อ
เออ
ยี่ห้ออะไรวะ
Meister Schaff
อ๋อ Meister Chef
Meister Schaff
Chef
คือเอาออกเสียงยากมากอะแต่ว่าท่อแม่งแบบ
แต่ท่อเสียงมันดีมาก
เออเดี๋ยวให้ insert ในคลิปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นไง
เดี๋ยว tie-in โทนอ่ะอันนี้โทนดีสุดแหละ
โทนดีสุดละใช่
โทนมันจะหวานหวานหน่อย
คือถ้าเป็น M3 E90 92 93 E60 ท่อยี่ห้อนี้คือ number one ละ
number one แล้ว
คือทั้งโลกอ่ะแม่งใส่แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะเออ
จริง แล้วในไทยมีไม่กี่ชุดนี่ผมได้มานี่โชคดีมาก
ใช่
ใครได้คันนี้ไปคือแบบจบละ
จบละจริง
ใช่
แล้วก็ต่อไปเป็น Swift Sport
Swift Sport ZC 33S มีเปิดด้วยอ่ะ
อะไรนะ
<laughs> ขวามือ
ได้
อย่าไปดันเขานะคันนี้ไม่ใช่ Swift คันนี้ไม่ใช่ Swift ทั่วไปนะ คันนี้เป็น Swift Sport เครื่องเท่าไหร่นะพี่ เครื่อง1,400เทอร์โบนะครับ มันเปิดยังไงวะ
กูขดแล้วนะเนี่ย
มันหูร้อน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 
ร้อนจัดเลยว่ะ ร้อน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 
ร้อนยกขึ้นยกขึ้น
โอเคโอเคดูเนี้ย
อย่าไปดันเขานะ
มันเป็น Booster Jet เป็นเทอร์โบแหละ
ใช่
เพราะว่า Swift บ้านเราก็ไม่มีเทอร์โบ
ใช่ถ้าที่ดูน่าจะมีท่อ
intake แล้วก็น่าจะทำท่อมาด้วย
ใช่
ก็วิ่งดีนะ
วิ่งดี
วิ่งดีเมื่อกี้วิ่งมาด้วยกันก็ใช้ได้เลย
มุดเลยปุดปาด
ต่อให้มันเป็นเครื่อง 1,400ก็เอาเรื่องอยู่
แหละ
เป็นรถเหมือนกึ่งๆขับใน track สนุกสนุก
ใช่
บางทีมาออกทริปถ้าเป็นเขาอะไรเงี้ยก็เข้ามา handling ดีๆ
ใช่
นี่ก็เท่คันนี้
คันนี้ Porsche Boxster 986
S
S ด้วย
ใช่เป็น S ด้วยแต่สวยเลย
นั่นแหละ
<coughs> ลุคแบบดูเดิมๆนะแต่ว่าสวยเลย
แต่คันนี้มีเรี่ยวแรงแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
มีเรี่ยวแรงแน่นอน
มันเป็น 3.4 ไหม
4
ใช่ปะ
ถ้า S
3.4 มั้ง
ของ991 3.6 อันนี้น่าจะ 3.2
3.2
มันจะมีจุด2กับจุด6แล้วก็จุด4กับจุด8
อันนี้ก็น่าจะเป็น 3.2 เป็นไปได้
ไม่ชัวร์นะเดี๋ยวลองหาข้อมูลดู
เดี๋ยวลองหาข้อมูลอีกทีหนึ่งสวย
สวยครับ คุณน้อยอยากได้ฮะ
อยากได้ครับอยากได้ไปหมด
นี่ฮะต่อไปใหญ่มากพี่ใหญ่ของเรา
ใช่
Land Rover Defender ใช่ไหม
ใช่ Lander Defender Puma
Defender Puma 130 130คืออะไรทุกคนคือช่วงมันอะใครว่ามันเป็น 130 นิ้วอ่ะ
130 130 นิ้ว ใช่130 นิ้ว
โหใหญ่กว่าผมอีกอะ
<laughs> มันต้องใหญ่กว่าแหละ
130 นิ้วนะครับก็ยาวมากยาวมาก
ก็เป็นตัวแรงตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวหายากเมืองไทยมีคันเดียวถ้าเป็นพูม่า
ใช่ ใช่ Puma 130นะ เมืองไทยมี1 คันอยู่ที่นี่แล้วครับ
ใช่ใช่ เป็นท้ายกระบะ
มา
คือคันนี้มันจะดีหน่อยตรงที่มันมีห้องโดยสารเป็นคล้ายๆแบบสี่ประตูอ่ะแล้วก็เป็นท้ายกระบะมันก็ยังแบบ
ใช่มันเป็น4 ประตู มีกระบะด้วย
practical ไปไหนก็ได้ใช้ได้ทุกที่อะไรเงี้ยแล้วก็พี่แคนเขาก็จะเอาโหลดของไว้ข้างในข้างนอกก็ตอนนี้ก็โล่ง
ใช่ยางฮะยางมัด
ๆยางก็แน่นอนเป็น BF Goodrich
BF Goodrich
Mud Terrain คันนี้จะเป็นไซส์ที่อาจจะแปลกแตกต่างหน่อยปกติถ้ารุ่นนี้เขาจะใส่ 235 8 56 แต่ว่าคันนี้เขาใส่เป็น oversize ให้มันดูแบบสูงขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ใส่เบอร์ 255 8 56 สูงขึ้นอ้วนขึ้น
อันนี้คือ
ซีรีส์หนึ่ง
ซีรีส์1 Land Rover ซีรีส์1
ก็อันนี้เป็น <coughs> เขาไม่มีสีเลยนะก็คือเป็นอลูทั้งคัน
คือ Land Rover เนี่ยเป็นรถที่สมัยก่อนตั้งแต่แรกมาเนี่ยเขาจะใช้เป็นอลูมิเนียมทั้งคันเลย
อลูมิเนียมใช่แต่ว่าพี่แคนก็เลือกไม่ทำสีก็คือลอกให้เหลืออลูมิเนียมเพื่อให้มันดูแบบดิบๆหน่อย
ใช่ แล้วอย่างนี้คือไม่มีสนิมนะทุกคน
ใช่
ไม่มีสนิมขึ้น
อันนี้ก็เป็นไฟเหมือนแบบ Jurassic Park อะ แบบว่าเลี้ยวๆ
ใช่ ถามพี่แคนตอนติดพี่แคนมันสว่างไหมไม่หรอกพี่ติดเท่ๆ
<laughs> รถคันหนึ่งที่เหมาะกับเขาใหญ่มาก
ใช่เท่มาก
ใช่แล้วก็สุดท้าย
ครับครับ สุดท้ายฮะ GB Impreza STI นะครับนี่ก็เดิมนะจริงๆก็ไม่มีอะไร
ขี่มาเป็นไงหนุกไหม
หนุกแต่ว่าเสียงดังไปนิดนึง
เสียงดังมาถึงอะไรมันโดรนในรถไหมหรือไม่
มันหูอื้อ
มันโดรนไป120มันจะโดรนหน่อย
ใช่แต่เรา ความเร็วเกินนั้นไง
อ๋อ
มันเลยโดน <laughs> ยื่น120มันโดน
อ๋อเราก็เลย
แต่ว่าแต่ตะเกียโดน
<laughs> ก็เลยแบบแซงไปหน่อย
เออ เออ
คันนี้สวยมากนะภายในนะเปิดได้ชม
อ่ะ
แต่ว่ามีของรกๆนิดนึงนะ
ลกๆหน่อย ได้
ก็เป็นภายในฟ้าตัดกับสีดำแล้วก็มีของแต่งพอสมควร
ใช่
มีพวงมาลัยเกียร์เป็น short shift โอ้คันนี้ของท่วม
คันนี้ก็ GDB เลยเพราะปกติรุ่นนี้จะมี GDA กับ GDB GDA เนี่ยจะไม่ใช่
ๆ
STI เนาะรายละเอียดต่างๆก็จะไม่เหมือนเบาะไม่เหมือนพรมไม่เหมือนคันนี้ก็จะเป็น GDB เลย
รถแท้
รถแท้ ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอเค
ทุกคันในนี้มีราคาหมด
สนใจติดต่อได้ ช่วงนี้ร้อน
ก็ <laughs> ประมาณนี้นะเดี๋ยวกินกาแฟ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ขึ้นเขาใหญ่กันเนาะอาจจะมีโรลลิ่งสวยๆให้กับคนได้ดูนะครับเก็บบรรยากาศสักนิดนึงเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเนาะตอนนี้เป็นเวลาบ่าย
ใช่กินกาแฟเสร็จ ใช่
2 โมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปรอพี่คนหนึ่งนะครับที่ขับเฟียสมานะเมื่อเช้าอ่ะแต่พี่เขาไปขับรถเล่นละเดี๋ยวรอพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นพร้อมกันที่เขาใหญ่เนาะเดี๋ยวไปถ่ายรูปสวยๆกันเซียนแล้วตอนนี้อยากถ่ายรูปแล้ว ไปครับไปครับไปครับ
ตอนนี้เราถึงเรียบร้อยนะครับข้างบนเขาใหญ่นะครับก็บรรยากาศดีจัด ก็ประมาณ 23 องศานะครับแล้วก็ เราก็มากันหลายคันนะอย่างที่เห็นก็วิ่งกันแบบเปิดประทุนเข้าไปกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปจอดรถนั่งเล่นกันข้างบน โอ้แบบเต็มปอดจัดๆเลย อากาศดีมากครับก็ไม่ได้หนาวแบบโอ้โหหนาวมากนะครับแต่ว่า ก็เป็นว่าอากาศดีคุณภาพชีวิตดีอะไรประมาณนั้นนะ feel นั้นนะเปิดประทุนได้นะครับมี3คัน4คัน มี986นะครับ แล้วก็มี MX-5 แล้วก็มี Fiat 595นะครับ แต่595เขาจะเป็นแบบกึ่งแบบ Targa top นิดนึงอ่ะเป็นแบบหลังคาถลกอะไรเงี้ยแล้ว M3 นะ คือพอแบบ เปิดประทุน เสียงแบบโอ้ เนี่ย downshift อย่างเงี้ย อันนี้คือผมใส่ออโต้ธรรมดานะไม่ได้ทำอะไรนะก็เกียร์ก็อยู่ เขาเรียกว่าอะไร2 เมตรก็คือไม่ได้เปลี่ยนแบบเร็วอะไรมากมายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูตอนขึ้นเนินนะ เสียงแบบ โอ้เป็นไง ดีเกิน แล้ว downshift คือแบบป้อม ป้อม เกินเรื่องเกินเรื่อง นี่คือเข้ามาแบบในโซนข้างในอะนะ เดี๋ยวเราน่าจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ น่าจะไปจอดแล้วก็แบบ feel ถ่ายรูปใดๆนะ ไปดูตรงนู้นแล้วกันนะครับว่าเป็นไง
โอเคครับ
ตอนนี้ฮะ เราถึงแล้วเขาใหญ่
เออ โอเค
ก็ขึ้นมาที่อุทยานเนาะ
ใช่ฮะ
ขึ้นมาที่อุทยานด้วยความเงียบๆเราย่องๆกันมา
เงียบ
ความเงียบๆเราย่องๆกันมา
เงียบ
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับรถคันสีแดงนี้นี่คือเจ้าของรถผู้ชาย
เนี่ยฮะชมหน้าเจ้าของ
ผู้ซึ่งบ้าคลั่งแห่งความเร็ว
ต้องใส่ยางมิชลินด้วยนะเฮ้ย
<laughs> เออ อยู่เป็นอยู่เป็น
เออ
ครับ
เป็นไงพี่วันนี้สนุกไหม
โอเค
สนุกดีครับก็ตามคอนเซปต์นะครับ Lightweight Monday ก็
Lightweight Monday
แต่ว่าพี่ช่วยหันไปดูคันสีดำนั้นนิดนึง
อันนี้เจ้าถิ่นเขามารับรอง
อ๋อ เข้ามารับรอง โอเค
มา
โอเค
โอเค
รับรอง
พี่หนึ่งคือเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดประกายทริปนี้นะ ถ้าไม่มีพี่หนึ่งก็คงไม่ได้แบบว่ามา enjoy กัน นี้เราเดินทางยังไงบ้าง ไหนพี่หนึ่งเล่าให้ฟังไว
ทริปนี้มันก็แบบทริปปุบปับเนาะเริ่มจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันเล่นๆว่าเอ้ย M6 เปิด
ๆอ่า
เราก็เลย pop up ขึ้นมาว่าเราจะวิ่ง M6 กันแต่ว่าครั้นว่าเราจะใช้รถ
อ่า
touring ก็เดี๋ยวจะไม่สนุก
อืม
อ่า
เราก็เลยกะว่าวันนี้จะมาเป็นแบบ lightweight
Lightweight นะ
อ่า
ทริป lightweight
โอเคโอเค โอเค
ก็จะเห็นได้นะครับดูจากคันนี้ Abarth
อาบาส
อันนี้เป็น super light เลยแหละ
สุดยอด
super light
อืม
เดี๋ยวเราไปคุยกับคันนี้อีกทีหนึ่ง
อ่าโอเค
ได้
รถพี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างคันนี้
คันนี้เป็นไงครับพี่
ก็ Swift Sport ครับ
ครับ
เข้าแก๊งเดียวกันกับคันนู้นก็คือ Dry Weight 990 โลเหมือนกัน
อ่า แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้
รถบ้านเกียร์ออโต้
มันมีเกียร์ธรรมดาไหมรุ่นนี้
มี 6 speed เกียร์ธรรมดา
อ๋อ โอเค
มันเป็นเครื่องเดียวกับโฟล์โปโล
ครับ
1.4 เทอร์โบ
อืม
ก็เลยแบบเอาเกียร์ออโต้แล้วกันใช้งานในเมือง
แรงมากครับคันนี้ เวลาวิ่ง จริงๆเห็นว่าประมาณนัก140ม้า แต่แบบโหเอาเรื่องจัด
140 ม้าน้ำหนักแค่นี้
เออ
ก็มันก็จะเบาๆนิดนึงแต่ว่าความเร็วปลายมันก็ไม่ได้เยอะครับคันนี้แต่ว่า0ถึง100
ใช่ อ่า
100ถึง200มันจะค่อนข้างกระฉับกระเฉง
อ่า
ผมว่าเกินนะตะเกีย
<laughs> ไปถึงเกินร้อย
เกิน140
<laughs>
น่าจะ410ตะเกีย
ไม่ใช่ เคยจูนได้ถึง236
ของพี่ตอนนี้คือ236
ที่ ตอนนี้ดีจูนลงมาครับ
อ่า
อ๋อ
236มันค่อนข้างขับยาก
อ่า
เวลาเราอยู่ในโค้ง medium speed เราขึ้นเขาใหญ่ขึ้นปลายแม่ฮ่องสอนเงี้ยมันเติมคันเร่งได้ไม่ค่อยเต็มเท้าเท่าไหร่
อ่า ไม่สนุก เข้าใจต้องยั้งยั้งหน่อย
ใช่เราก็เลยดีจูนลงมาเหลือ
ยั้งยั้งหน่อย
189 ม้า Daily Use
โอเคดีครับดีครับขอบคุณครับพี่หนึ่งครับ
เดี๋ยวดูคันนี้ตัวโหด
เดี๋ยว เดี๋ยวไปชม
เรามาคันต่อไปกันนะครับ ก็คือคันนี้เลย Fiat จริงๆมันคือ 595
ครับ
นะครับ เจอกับเจ้าของครับพี่ต้องครับคันนี้มันเป็นยังไงครับพี่ต้อง
ครับ ก็จริงๆมันก็คืออยู่ในซีรีส์ของ Fiat 500 595 แต่เป็น Limited Competition ครับ
อืม
ก็มันก็จะมีความแตกต่างที่เครื่องยนต์นิดหน่อยมีเทอร์โบใหญ่กว่าตัวธรรมดานิดนึง
อืม
แล้วก็เป็นเกียร์ manual
อย่างตัวเนี้ยพี่เดิมๆเนี่ยอย่างเงี้ยของพี่ยังเครื่องเดิมอยู่ประมาณกี่แรงม้า
ครับ เดิมเดิมน่าจะประมาณ100 195ประมาณนั้นครับร้อย
อืมก็กำลังสนุกเลยนะพี่
สนุกแล้วสนุกแล้ว
กำลังสนุกเลยโอเค
ครับ ครับ
นอกจากหน้าตา เรื่องสีสันเรื่องภายในอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ต่างไหมพี่
เครื่องยนต์ช่วงล่างต่างกับเฟอร์รารี่ไหมแบบเฟอร์รารี่กับ Maserati
อ่าต่างต่างก็ช่วงล่างก็จะเป็น sport package ก็จะเป็นโช้ค
อืม
Koni สปริง Eibach
อันนี้จากโรงงานเลย
จากโรงงาน
แสดง
อ่า
อืม
ว่าถ้าเป็นเฟอร์รารี่ไม่เป็น
อ่าไม่เป็นไม่เป็นครับ
เฟอร์รารี่คือ500ที่ใส่ชุดแต่งอย่างเงี้ยนะแล้วก็จูนแรงขึ้น
อ่า ก็คือจะเป็นเหมือนเขา collab กันอะกับเฟอร์รารี่ก็คือใช้สีเป็น
อืม
PPG
สีแดงเฟอร์รี่
เกรดเดียวกับเฟอร์รารี่เบอร์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะเหมื อนเป็น DNA
อืม
ที่เป็นแบบ limited ของเขาอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณครับพี่ต้องครับขอบคุณครับ
ประมาณนั้น ครับผม ครับ ครับ
โอเคครับนี่คันถัดไปครับวันนี้สนุกไหมพี่
ครับผม สนุกมากครับ
สนุกมาก
เป็นเน้นรถเล็กฮะ
รถเล็กปกติเรามาก็จะมากันแต่รถใหญ่ๆ
ใช่ครับผม
เข้าร้านอาหารทีเขาก็ด่ากัน
ใช่ครับ
แต่เราก็รอบนี้ก็อาจจะด่าบ้างด้วยเสียง
เสียงรถคุณแล้วครับ
<laughs> เป็นไงพี่รถคันนี้เป็นยังไงมายังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คันนี้ก็ Miata
ครับ
เป็น Gen 4ที่เรียกว่า ND
ครับ ND
แต่ ND มันก็จะมีย่อยอีกว่า ND 1 ND 2 ND 3 ปัจจุบันก็คือ
ครับ
ND 3แต่อันเนี้ยเป็น ND 2
เป็น ND 2
ครับผม
ผมถามนิดนึงผมเห็นรู้สึกว่ามันมีรุ่นนี้ที่เป็นหลังคาแข็งด้วยไหม
มีเขาเรียก RF เหมือนคล้ายๆ Targa ของ
อ๋อ
Porsche
อ่า
ก็คือเปิดบางส่วน
ผมเห็นเหมือนตอนเรามามันเจอคันหนึ่งสีแดงใช่ไหม
ใช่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 ครับ
เป็นแบบนั้นโอเคคันนี้ก็คือ ND
ND 2
ND 2 แล้วก็พี่ก็มาทำให้มันขับสนุกขึ้นเปลี่ยน
ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ล้อ
เพราะว่าอันเนี้ยเป็น Special Edition แต่ไม่ Limited Edition นะ
อืม เข้าใจเหมือนตัว
ตัวพิเศษ
ท้ายรุ่นอะไรอย่างนี้
ตัวพิเศษก็คือตัว Lightweight
อ๋อ
เขาเรียกว่า 990S ครับ
อ๋อโอเค
ก็คือ
เบาะอันนี้ก็เป็น Special Edition ไหมครับพี่ต้อม
ไม่อันนี้ Special Edition ด้วยการซื้อเอง
<laughs> เสียเงินปุ๊บ special เลย
ใช่ครับผมแต่ว่านอกนั้นเดิมหมด
Special เลย
ล้อก็เดิมเหรอครับ
ล้อเดิมครับ ขายเฉพาะที่ตลาดในญี่ปุ่น รุ่นนี้
อ๋อ
ล้อเลเป็นฟอส
เป็นล้อเลี่ยมาเลย
แล้วก็จะเบรก Brembo เบรก Brembo สีน้ำเงิน
อ๋อตอนแรกผมนึกว่าพี่เปลี่ยนนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษ แต่ว่าไม่ limited ขายที่เฉพาะที่ตลาดญี่ปุ่น
อ๋อ ญี่ปุ่นเท่านั้น
เป็นเครื่อง1,500
อื
บ้านเราไม่ได้เอาเข้า
ม อืม
อันนี้เรา import เข้ามา
อ่า โอเค แล้วก็มีเบาะที่เปลี่ยน
ก็ มีเบาะที่เปลี่ยนเองครับ
โหแล้วซึ่งสวยมากเลยนะ
แล้วก็ทุกอย่างจะทำ lightweight หมดเลยแบบ จอเจออะไรก็ไม่มี entertainment อะไรเลย
อืม
แล้วก็
ซึ่งเบาะนี้เป็นหลังแข็ง
เบาะนี้หลังแข็งใช่ครับ
เบาะหลังแข็ง
ก็คือเบาะใช้สำหรับรุ่นนี้เลย
ซึ่งเดินทางมาวันนี้สัก400โลได้ไหม300 โลเป็นไงครับ
ได้นะได้นะ ดีครับดีกว่าเบาะเก่า
โอ้จริงเหรอ
เบาะเก่ามันหุ้มหลังที่มันแทงข้างหลังอะ
คือเบาะมันเหมือนมันตัวเล็กไปหน่อย
ข้างหลัง เออ
อ๋อพอเปลี่ยนแล้วดีขึ้น
อันนี้มันเหมือนบานๆกว่าหลังคามันก็คือ
น้ำเงินน้ำเงิน navy อ่ะ
เฉพาะรุ่นนี้ที่จะทำหลังคาสีน้ำเงิน
ที่เหลือเป็นดำ
มัน ถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเป็นสีอื่นดำ
แดง
แดง
อ๋อซึ่งมีรุ่นเดียวที่เป็นน้ำเงิน
เนื้อ ใช่ก็จะไม่มีอะไรที่เป็นน้ำหนักเลยก็คือแบบทุกอย่าง manual หมด
ซึ่งจริงๆผมเคยเห็นเขานั่งอยู่ในรถแล้วก็ เปิดกึ๊บแล้วก็ปิดได้เลย
ใช่ถูกต้อง
ว้าว
น้ำหนักมันเขาทำให้ไปเหมือน NA ตัวแรก
อืม
เบาพอๆกัน
อืมอืม
990 โล
โอ้โหเท่ากับ NA ตัวแรกเลยครับ
ครับ
ว้าว
ประมาณ
ซึ่งมันก็คือรถที่เทคโนโลยีมากขึ้น
ใช่
การขับขี่ดีขึ้น
ใช่
แต่ว่าน้ำหนักเท่ากัน
แต่ไปไล่เบาของอะไรไม่จำเป็นก็เอาออกหมดเลยครับผมอันนี้
เอาออกไป
ไม่จำเป็นก็เอา
ลดไปอีกหลายโล
อ๋อ
ครับผม
มันมีตัวที่มันลดกว่านี้อีกนะ
ก็เราเหลือแต่เราลดน้ำหนักแล้ว
<laughs> ซึ่งอันนั้นยากที่สุดละ
ครับ
<laughs> ซึ่งอันนั้นยากที่สุดละ
โอเคครับขอบคุณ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 ครับ
โอเคพี่ตั้มขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือ Boxster S เนาะของพี่ปิ๊งนะครับ เป็นไงบ้างพี่ขับคันนี้ตั้งแต่กรุงเทพมาสนุกไหมครับ
สนุกมากครับก็มันพอดีมันเป็น mid engine แล้วก็เลยเราก็จะเข้าโค้งได้ขึ้นนิดนึงใช่ฮะ
ดีกว่านะพี่ เออผมเห็นว่าคันนี้จริงๆอ่ะจริงคันนี้เป็น Boxster รุ่นแรกของ Porsche เนาะแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ธรรมดาด้วย คันนี้เป็น Boxster S เป็นยังไงบ้างพี่ Boxster S นี่มันดีกว่า Boxster ไม่ S ไหม
ใช่ครับแรงม้ากับช่วงล่างจะดีขึ้นเยอะมากเลย
ต่างกันเลยนะพี่
ใช่ครับ
ไฟท้ายจุดหนึ่งใช่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมเกียร์ออโต้ใช่ไหมพี่
เกียร์ออโต้ครับเกียร์ Tiptronic
โอเค สวยมากผมชอบมาก ภายในเป็นสีแดงนะคันนี้ ลองมาดู นี่ จริงๆจริงๆ986อ่ะทำภายในเนี่ยคล้ายๆเรียกว่าจริงๆบางอย่างอ่ะเหมือนกับ 996 เลย สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็คันนี้combination เป็นแดง แล้วก็ภายสีภายนอก สีภายนอกสีอะไรนะครับพี่บิง
Meridian Metallic ฮะ
Meridian
<coughs>
Meridian Metallic
พอดีหัวมันหัวเข้ามาเป็นภายในแดงก็เลยอยากใช้ภายในแดงจากหัวก็เลยทำสีตามหัว
เออ โอเค ใช่ ก็คือตะกี้
ใช่ฮะ
ลืมบอกว่าคันนี้เป็นรถย้ายของ S เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับพี่ปิง ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆหลักๆก็ของต้นก็เห็นรถแล้ว
หลักๆก็1.75 ล้านไปเลย
<laughs> ไม่เอาไปว่าเป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกมากก็เป็นการขับซูบารุออกมาไกลๆนะ เอาจริงๆก็ครั้งแรกนะ ช่วงล่างเครื่องเกียร์ไม่เหนื่อยเลย
อืม
เหนื่อยฟังเสียงอย่างเดียว
โอเคก็ประมาณนี้นะก
ประมาณนี้แหละ รถก็เดิมๆไม่มีอะไร
็สนุกสนาน
ใช่
รถน่าจะขี่ดีจัดอะเลี้ยวเลี้ยวอะไรดีมีแรงแน่นอน
ดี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  ดี เดิมๆก็280 ม้า คันนี้มีกล่องใบหนึ่งก็น่าจะ 300 กว่าๆอะไรประมาณเนี้ยก็โอเคครับ
300 นิดหน่อยอะ ก็เป็นว่าสนุกอะสนุกแน่นอน
ใช่ ก็สนุกแบบรถอายุแบบ10 ปีแล้ว เพราะว่ารถใหม่ๆเงี้ยเวลาเหยียบปุ๊บ boost ก็มาเลย คันนี้อาจจะมีรอนิดนึง
เข้าใจ
เออ แต่ก็โอเค
เข้าใจ
ถ้ารู้จังหวะเกียร์มันอะไรเงี้ยก็โอเค
โอเค
ได้ก็ประมาณนี้ครับ
เฟี้ยวครับซูบารุครับ
โอเค มาต่อด้วยพระเอกของเรานะครับวันนี้
พระเอกเลยเหรอ
พระเอกเลย
ก็เป็นครั้งแรกที่วิ่งทางไกลนะข้อเสียของรุ่นนี้มีอย่างเดียวคือเสียงหลังคาจริงๆแล้ว
เออ อืม
แต่ว่าตั้งแต่วิ่งมาวันนี้ไม่ได้ยินเสียงหลังคาเลยเพราะว่าท่อแม่งดังแบบ สุดชีวิต
ท่อดังกลบเสียงหลังคา
จริง
เออ
ก็ถ้าในมุมผมนะ <coughs> มันคือรถที่คุ้มค่าแล้วกันคำนี้ก็คือว่า
อืม อะไรบ้าง
1 2ประตูหล่อแน่นอนเนาะ2ก็คือ
ประตู
V8 NA ตัวสุดท้ายของ BM
ตัวเดียวด้วยนะ
ตัวเดียว
ถ้าเป็น NA นะตัวเดียว
ใช่ตัวเดียวสุดท้ายของ BM แล้วไม่คิดว่าจะทำอีกแล้วเสียงอย่างนี้ไม่คิดว่าจะหาได้อีกแล้วในอนาคต
อืม
แล้วก็เปิดประทุนได้
เปิดประทุนได้
คือเหมาะมากคือมันไปไหนก็ได้อะ
อืม
คือจริงๆตอนเนี้ยเอาจริงๆนะสมมติถอดลิ้นหน้าออกคือทั่วไทยไปได้หมด
ใช่
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่ามากๆจริง
แค่มีลิ้นหน้าก็ได้ไปได้ครึ่งประเทศแล้ว อืม
<laughs> จริง
เออ
ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งรถที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็นั่งสบายขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่าง
อืม คันนี้ก็1.75 ล้านปิว
<laughs> เฮ้ยราคาเท่ากันเลย
เออเท่ากันเลยเท่ากันเลย
<laughs> สองคันมีส่วนลดไหม
สองคันเอาไว้คุยกันไว้คุยกันมาดูก่อนมาดูก่อนเออดูกันก่อน
โอเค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 แล้วก็ perfect เอาเป็นว่า perfect ท่อเทอร์เบรกเบิกล้อเลออะไรทุกอย่างแม่งแบบ จบแล้วอ่ะไม่ต้องทำอะไร
เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย1.75 ล้านไม่ถอดสักชิ้น
คุ้ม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 
โอเคได้ประมาณนี้ครับ
โอเค ประมาณนี้ครับ
โอเควันนี้ก็ของเราก็จบทริปเขาใหญ่ one day trip
One day trip
lightweight นะเขาเรียกว่าอะไรวะ lightweight one day trip
Light weight อะไร Sunday Monday อะไรไม่รู้อะ
Sunday Monday Tuesday
เอาเป็นว่าก็คือเป็นการขับรถหนึ่งวัน แล้วก็มาออกต่างจังหวัด
อ่า อืม
ซึ่งจริงๆไม่เคยมีไอเดียนี้ แต่ว่ามันเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะ one day บ้างใกล้ๆวะ
เราคิดว่าเราจะไปกันที 3-4 วัน
เออ
ซึ่ง
ใช่
คิดว่าทริปแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นกันได้อีกบ่อยๆแน่ๆ
ได้บ่อยแน่นอน นะครับ
นะครับ
ก็จบลงแล้ววันนี้สมบูรณ์ได้ครบทุกอารมณ์
ก็ อะดรีนาลีนหลั่งตั้งแต่ 10 โมงเช้า
ตั้งแต่ M6 แล้ว <laughs> โอเคครับ
<laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เพราะว่ามีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็เราจะตั้งใจทำมันอย่างดีมากขึ้น
อย่างเต็มที่เต็มที่
เต็มที่มากขึ้นลงทุนมากขึ้น
แล้วก็ เดี๋ยวถ้ายอดวิวดี เดี๋ยวมีรายการใหม่โคตรเจ๋งรายการนี้โคตรเจ๋ง
รายการนี้มีไอเดียอยู่2 ปีแล้ว ยังไม่ได้ทำเลยครับ
ใช่เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้ว
ก็หวังว่าน่าจะคลอดเร็วๆนี้
นะครับ โอเคฝากกดกระดิ่งด้วยนะบางทีอัพคลิปแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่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 โอเคครับ
เออ ได้โอเค
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายเจอกัน
บาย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 